วันนี้ รับงานนอก เมื่อกลับมาช่วยด้วยนะครับ ที่บ้านคุณพี่แพทนะครับหรือคุณนายนะครับ คุณนายแพทอยู่ที่เคหะนี่เองครับ พอดีวันนั้นท่านซื้อดินปลูกด้วยก็เลยมาดูที่บ้านก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะ มาแต่งกิ่งมะม่วงมะม่วงให้ท่านนะครับ นะแล้วก็จะดูแลตรงนี้ เดี๋ยววันนี้มีมีน้องโยมาด้วยนะครับตอนนี้คือมะม่วงหิมะ มันสารยานะครับผมก็ได้แต่งบางส่วนแล้วครับก็เหลืออยู่ส่วนบนเนาะ แล้วช่วงนี้มันมีลูกด้วยนะติดลูกด้วยครับถ้าดูโยก็ดูแลในจุดนี้นะครับเขาจะแต่งเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วง ท่านก็บอกว่า แต่งเพื่อ เพื่อให้มีพวกกล้วยบงกล้วยไม้มันแขวนอยู่ได้นะ คือไม่ได้เอาออกทั้งหมดนะครับเป็นการดูแลในภาพรวม โยลุยเลยวันนี้โยต้องทำ ที่โยเขาเป็นคนที่ที่เร็วมากวันนี้ก็เลยบอกให้ช้าๆฟังเจ้าของบ้านนะ น้องชายที่รักมาก โอเคนะครับโอเคนะครับ นี่ต้นนี้ก็จะเป็น มะม่วงงามเมืองย่านะครับซึ่งนาท่านก็บอก ตัวนี้ไม่ชอบ <laughs> ท่านชอบมันสารยาพวกอะไรเป็นเป็นมะม่วงแบบไทยๆ โอเคนะครับผมผมบุญรักษ์ของเม้งนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผม